ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง สำนักห้าพิษระดับหกถือว่าเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งท่ามกลางสำนักระดับหกด้วยกันเอง พวกเขาเทียบเคียงกับสำนักดอกไม้กระจ่าง ทั้งสองมีความขัดแย้งกันมากและต่อสู้กันบ่อย โจไห่เป็นศิษย์หลักของสำนักห้าพิษระดับบ่มเพาะไม่ได้สูงเท่าหญิงชราพิษเพราะเป็นขั้นชำระสวรรค์ระดับต้น แต่เขาเป็นสมาชิกทรงพลังอำนาจในสำนัก ทางสำนักจึงมุ่งความสนใจมาที่เขา ตอนนี้สีหน้าท่าทีเริ่มมืดมัว ดวงตาขวามีแสงสีฟ้า แม้จะดูน่ารัก แต่มันมาจากกรรมวิธีการฝึกพิษของสำนัก สหายโจมืดมนตลอดเวลา หากใครมาเห็นจะไม่รู้จักสถานะเจ้าก็คงสงสัย น้ำเสียงคล้ายสตรีดังออกมาจากเซียนชุดดำ เซียนคนนี้เป็นบุรุษแต่ทว่าตกแต่งใบหน้าให้เหมือนสตรี โจไห่นั้นก็มองเซียนชุดดำ เจ้าอยู่ข้าอดทนกับเจ้ามาตลอดเวลา หากเจ้าพูดถากถางข้าอีก อย่าหาว่าข้าอดทนไม่ไหวแล้วกัน สำนักห้าพิษทรงอำนาจจริงๆ ข้าอยากจะเห็นว่าสำนักห้าพิษของเจ้ากล้าต่อสู้กับสำนักรวมปีศาจของข้าได้ไหม เซียนชุดดำเผยรอยยิ้ม แสงสีฟ้าจากตาขวาโจไห่ทวีความรุนแรง แต่วินาทีนั้นลมหายใจก็เปลี่ยนไป พอได้แล้ว เราสามคนเป็นตัวแทนของสำนัก เพื่อค้นหาคนทรยศของสำนักห้าพิษ เราไม่สามารถต่อสู้กันเองได้ คนที่พูดขึ้นมาเป็นชายวัยกลางคน ขั้นชำระสวรรค์ระดับกลาง หลังเอ่ยขึ้น โจไห่และเจ้าอยู่ก็มองกันด้วยความไม่เป็นมิตร จากนั้นก็ระงับพลังเอาไว้ ชายวัยกลางคนเป็นศิษย์หลักของสำนักชั้นยอดระดับหก นามว่าสำนักวิชาเต๋า เนื่องด้วยหญิงสตรีพิษทำให้สำนักห้าพิษอธิบายสถานการณ์ได้ยากมาก ท้ายสุดพวกเขาใช้จ่ายไปมหาศาลเพื่อเก็บเรื่องนี้ไว้ ทั้งยังต้องส่งศิษย์หลักเป็นตัวประกัน เพื่อค้นหาหญิงชราพิษด้วย อย่างไรก็ตามเหตุผลจริงๆ คือการจับตาดูสมาชิกของสำนักห้าพิษ ถ้าพวกเขาไม่สามารถค้นหาหญิงชราพิษในระยะเวลาอันสั้นได้ สำนักห้าพิษเผชิญกับวิกฤตใหญ่หลวงแน่ มีศิษย์อีกหลายคนของแต่ละสำนักติดตามพวกเขาอยู่ ทั้งหมด เปลี่ยนกลายเป็นแสงแล้วพุ่งออกไป โจไห่ เจ้าอยู่ ตามข้ามาที่สำนักเต่าต้นกำเนิด ศิษย์คนอื่น ให้กระจายกำลังไปทั่วแผ่นดินโม่รั่ว และค้นหาทุกตารางนิ้ว อย่าให้พลาดแม้แต่เพียงจุดเดียว หากพบเจออะไรให้รีบรายงานทันที ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้น ศิษย์รอบด้านก็พยักหน้ากระจายกำลัง ค้นหา พวกเขาทำแบบนี้ทุกครั้งที่เข้ามาในแผ่นดิน มันจึงเป็นสิ่งคุ้นเคย ส่วนทั้งสามคนปลดปล่อยระดับบ่มเพาะเต็มที่ มุ่งหน้าไปยังสำนักต้นกำเนิด สามลำแสงปลดปล่อยเสียงดังสนั่นออกมา ใช้เวลาไม่นานทั้งสามคนก็มาถึงด้านบนสำนักต้นกำเนิดด้วยความโอหัง เหล่าเซียนในสำนักต่างก็เห็นพวกเขา หลิวหยานเฟยหลีเซียนตงและผู้อาวุโสอีกสองคนก็ลอยตัวขึ้นและเข้าทักทายทั้งสี่คนได้ยินข่าวว่าสำนักระดับหกทำการบุกรุกเขตระดับห้าเพื่อค้นหาบางอย่างอย่างไรก็ตามด้วยระดับบ่มเพาะสถานะของพวกเขาเหล่าผู้อาวุโสจึงไม่รู้ว่าสำนักระดับหกกำลังค้นหาอะไรกันอยู่ หลีเซียงตงนั้นเมื่อเข้าไปใกล้จึงคำนับและเอ่ยว่าสำนักต้นกำเนิดขอคำนับสำนักเขตแดนสูงสุด สองผู้อาวุโสด้านหลังก็คำนับชายวัยกลางคนคำนับฝ่ามือข้าคือเฟิ่งไปซ่านแห่งสำนักวิชาเต๋า ไม่คิดเลยว่าข้าจะได้มาเห็นสาวงามที่นี่ เซียนหน้าสวยเอ่ยขึ้นข้าคือเจ้าอยู่แห่งสำนักรวมปีศาจ เจ้าไห่สำนักห้าพิษโจไห่มีใบหน้ามืดมนดวงตาขวาปลดไปแสงสีฟ้ากวาดมองเซียนของสำนักต้นกำเนิด หลีเซียงตงก็สูดหายใจ มองสองผู้อาวุโสนั้นทั้งหมดต่างก็มีสีหน้าเคร่งเครียด ต้องบอกว่าสามสำนักนี้ครอบครองพลังอำนาจในเขตระดับหกถึงเกือบสี่ในสิบจึงแข็งแกร่งมากเพียงแค่คิดก็กวาดล้างสำนักต้นกำเนิดได้แล้วหากแค่สามคนก็เป็นแบบนี้คงไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงศิษย์แต่ละคนทั้งหมดจึงก้มหน้าไม่กล้ามองมีเพียงหลิวหยานเฟยท่าทีนิ่งเฉยไม่ได้เอ่ยอันใด หลีเซียงตงก็ระงับความคิดไม่รู้ว่าสำนักเบื้องบนมาที่นี่ด้วยเหตุผลใดหากท่านต้องการให้สำนักต้นกำเนิดช่วยเหลือเราจะทำให้ดีสุดโจไห่ก็ก้าวไปข้างหน้ามาถึงหน้าศิษย์สำนักต้นกำเนิดคนหนึ่งฝ่ามือเคลื่อนไหว และตีเข้าใส่ศิษย์คนนั้นร่างอีกฝ่ายก็สั่นกากเลือดก่อนถูกโยนออกไป ฉากเหตุการณ์นั้นทำให้สีหน้าท่าทีศิษย์สำนักต้นกำเนิดต้องเปลี่ยนไปซิลหยุนก็โกรธแล้วพุ่งเข้าหาศิษย์คนนั้นประคองร่างขึ้นมา ศิษย์สำนักต้นกำเนิดใบหน้าซีดร่างกายสั่น ใบหน้าเรืองแสงสีฟ้าและทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมหาศาลแต่ไม่สามารถกรีดร้องออกมาได้หลิวหยานเฟยเอ่ยว่าเหตุผลที่สำนักเบื้องบนมาที่นี่เพียงเพื่อทำร้ายศิษย์สำนักต้นกำเนิดนะหรือ เฟิงไปซ่านก็ยิ้มสหายเซียนสำนักต้นกำเนิดไม่ต้องกังวลเรื่องนี้สำคัญมากและสำนักระดับหกทั้งหมดได้ส่งคนออกมาค้นหาคนผู้หนึ่งคนผู้นี้ซ่อนตัวได้เยี่ยมมากเบาะแสคือพิษที่อยู่บนคนผู้นั้นเหตุผลที่สหายโจโจมตีไปก็เพราะเจ้าหนูนั่นมีร่องรอยพิษอยู่บนตัวหลิวหยานเฟยใบหน้าเยือกเย็นนางสะบัดมือไปยังศิษย์ที่ได้รับบาดเจ็บร่างกายสั่นและปรากฏวังวนหลังจากนั้นไม่นานวิญญาณแรกกำเนิดของเขาก็ลอยออกมามันมีอสรพิษสีแดงตัวเล็กอยู่ข้างในซึ่งก็คืออสูรวิญญาณชีวิตอย่างไรก็ตามอสูรตัวน้อยอ่อนแอมากและกำลังจะตายแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมของศิษย์ก็แทบโปร่งใส โจไห่ใบหน้ามืดมนหลังจากมองวิญญาณดวงนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจ ดวงตาส่องประกายสีฟ้าอีกครั้งมองไปยังศิษย์สำนักต้นกำเนิดที่เหลือวินาทีต่อมาก้าวและพุ่งเข้าหาซิวหยุนที่กำลังประคองศิษย์คนนั้นเอาไว้ใบหน้าซิวหยุนก็เปลี่ยนด้วยระดับบ่มเพาะของนางเป็นไปไม่ได้จะต่อต้านวินาทีนั้นแววตาหลิวหยานเฟยก็ปรากฏจิตสังหารนางพุ่งออกไปแขนขวาสร้างผนึกโบกมือและโจมตีเข้าใส่โจไห่โจไห่ก็เยาะเย้ยดวงตาสีฟ้าอักขระสีฟ้าเจ็ดรูปปรากฏขึ้นเขาไม่สนใจสายลมและเดินเข้าหาโดยไม่ลังเลสายลมปะทะกับโจไห่จนเกิดเสียงดังสนั่นคับฟ้ามันไม่สามารถหยุดเขาได้พริบตานั้นโจไห่ก็ยืนอยู่เบื้องหน้าซิวหยุนหลิวหยานเฟยยิ่งมีจิตสังหารรุนแรงขึ้นซิวหยุนคือศิษย์ของนางและนางไม่ยอมดูเฉยๆแน่ถ้าอีกฝ่ายบาดเจ็บนางไม่สามารถทนต่อไปได้แล้วและกำลังโจมตีแม้กระทั่งผู้อาวุโสและหลีเซียงตงก็ยังมีท่าทีเปลี่ยนไปซิวหยุนไม่เหมือนศิษย์ทั่วไปนางคือศิษย์หลักของสำนักต้นกำเนิดแต่ขณะนั้นแววตาเฟิ่งเป่ยซ่านแห่งสำนักวิชาเต่าก็ส่องประกายหากคนของสำนักต้นกำเนิดแทรกแซงการค้นหาของเราพวกเจ้าต้องรับผลที่ตามมาด้วย เสียงตะโกนสั่นสะเทือนปัตตภีราวกับเสียงนี้บรรจุกฎและวิชาอันลึกลับไปทั่ว แม้แต่ผืนดินยังสั่นเทา ก้อนเมฆถูกผลักออกไป ขณะตะโกนศิษย์สำนักต้นกำเนิดทั้งหมดสั่นเทาโลหิตก็ไหลออกจากปากแม้แต่สี่ผู้อาวุโสยังอดสั่นเทาไม่ได้ กฎแห่งวาจา โจหยุนมองสำนักต้นกำเนิดด้วยท่าทีดูถูกสายตากวาดผ่านไปทั่ว ก่อนมองไปยังลานทิศใต้นาทีนั้นโจไห่มองซิวหยุนและเอ่ยว่าสาวน้อยเจ้ามีกลิ่นหญ้าพิษป่าบนตัวหญ้านี้เติบโตในรังของอสูรระดับหกเป็นไปไม่ได้ที่คนของสำนักต้นกำเนิดจะได้มันมาทั้งกลิ่นยังคงสดใหม่เจ้าไปได้มันมาจากที่ไหนกันซิวหยุนใบหน้าก็ซีดสายตาสีฟ้าของโจไห่ส่งแรงกดดันจนความคิดซิวหยุนเริ่มสั่น นางกัดฟันและมองอาจารย์ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล โจไห่ก็เผยรอยยิ้มและหันกลับมองหลิวหยานเฟยสหายเซียนหลิวข้าอยากฟังคำอธิบายของเจ้าหลิวหยานเฟยเอ่ยว่าเราเป็นรุ่นเยาว์ที่ไม่มีพลังอำนาจพอจะได้สมุนไพรจากรังอสูรระดับหกหรอกแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้อาวุโสของสำนักจะทำไม่ได้ยาพิษป่าได้รับมาจากอาจารย์ลุงของข้าอาจารย์ลุง หลังจากคำพูดนั้นเนี่ยปรากฏเขาก็ปลดปล่อยสัมผัสวิญญาณแฝงการดูถูกเขาค่อยๆมองไปยังลานทิศใต้ของสำนักต้นกำเนิดแล้วพุ่งตัวลงไปขณะเขาเข้าใกล้ลานทิศใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามของสำนักต้นกำเนิดร่างกายก็สั่นเต็มไปด้วยความตกตะลึงลานทิศใต้ดุจโลกที่แตกต่างกันเขาสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ทำให้จิตใจสั่นเทาถึงแม้จะดูเป็นลานธรรมดา ราวกับอสูรทรงพลังอาศัยอยู่ในลานแห่งนี้กลิ่นอายของมันเพียงพอให้เลือดของโจไห่เย็นละเยือก คนที่ทำร้ายผู้อื่นจะถูกกระทำเสียเอง น้ำเสียงมืดมนบ่งบอกถึงความรู้สึกก็ลอยออกมา ยามที่เข้าไปในขู่ของโจไห่สีหน้าการก็เปลี่ยนไปมหาศาลซีดเผือกทันทีสัมผัสอันตรายรุนแรงเข้าล้อมรอบร่างกายเขาก็ถอยหนีโดยไม่ลังเลเขาต้องการหนีจากลานทิศใต้ที่น่าหวาดกลัวแห่งนี้ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นโจไห่ก็รู้สึกถึงพลังเหนือจินตนาการตีเข้าใส่หน้าอกเหมือนภูเขากระแทกลงมาและกากเลือดพร้อมกับถูกโยนออกไปเสียงปะทุดังออกมาจากร่างกายเสื้อผ้าบนหน้าอกขาดวิ่นเผยเห็นประทับฝ่ามือสีดำบนหน้าอกเสื้อผ้าบนหน้าอกโดนฉีกขาดและผสมกับหมอกโลหิตกลายเป็นฝ่ามือประทับสีดำที่เด่นชัดมากร่างโจไห่ถูกโยนออกไปจากลานทิศใต้พลังชีวิตหลายเส้นนั้นผุดออกมาจากตาประทับใช้เวลาเพียงชั่วครู่เดียวร่างก็หดลีบจนเหมือนกับกระดูกพลังชีวิตที่ปรากฏขึ้นมาถูกเคลื่อนด้วยพลังอำนาจเข้าสู่ร่างศิษย์สำนักต้นกำเนิดที่ได้รับบาดเจ็บร่างเขาสั่นเทาแสงสีฟ้าหายไปและกลับคืนสู่ปกติร่างโจไห่นั้น ก็หล่นลงพื้นใบหน้าถอดสีร่างกายบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รอบด้านต่างเงียบเงียบจนน่ากลัว เจ้าอยู่อ้าปากค้างและตกตะลึง มองลานทิศใต้นั้นและถอยไปหลายสิบฟุตไม่คิดว่าอาจารย์ลุงของสำนักต้นกำเนิดจะแข็งแกร่งขนาดนี้ พอคิดถึงคำพูดคำจาไม่จริงจังที่แกล้งหลิวหยานเฟยเอาไว้เขารู้สึกด้านชาไปหมดไม่ใช่ว่าเขาอยากได้หลิวหยานเฟยแต่นิสัยเขาเป็นแบบนี้อีกทั้งสำนักระดับห้าทั้งหมดที่พวกเขาเจอต่างสุภาพและเคารพจนยอมให้ทำอะไรก็ได้ตามต้องการสำนักต้นกำเนิดมีเซียนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ด้วยหรือ เฟิงเป่ยซ่านนั้นค่อยๆเนี่ยมีท่าทีเคร่งเครียดคนที่สามารถทำให้โจไห่บาดเจ็บได้ง่ายๆจะต้องเป็นเซียนเฒ่าที่ทรงพลังมากใครให้สิทธิ์เจ้าทำร้ายคนของสำนักต้นกำเนิดกันน้ำเสียงเยือกเย็นดัง มันไม่ได้แฝงกฎหรือคำพูดสั่นสะเทือนเหมือนของเฟิงเป่ยซ่านแต่คำพูดราบเรียบดุจมีดคมทิ่มแทงหัวใจเฟิงเป่ยซ่านโจไห่และเจ้าอยู่ก็ได้ยินชัดเจนคำพูดนี้ยังมีแรงกดดันที่น่ากลัวด้วยเพียงฝีเท้ากรอบแกบดังออกมาจากลานทิศใต้วังหลินค่อยๆเดินออกมาพร้อมกับมือไพล่หลังเขาไม่ได้มีเรือนผมสีขาวแต่เป็นเรือนผมสีดำและผิวไหวไร้แรงลมส่งสัมผัสแห่งอำนาจออกมาโดยไม่ต้องโกรธและมีสายตาดุจดวงดาว ยามที่มองเข้าไปจะให้ความรู้สึกเหมือนวิญญาณถูกดูดเข้าไปในภาพมายาแห่งความจริงเท็จความรู้สึกแบบนี้ประหลาดมากไม่มีใครสามารถอธิบายได้พวกเขารู้สึกถึงมันได้ชัดเจนราวกับโลกถูกเปลี่ยนไปเพียงแค่คิด จริงและเท็จก่อตัวเป็นวงโคจร เขตแดนเต๋าเฟิ่งไปซ่านใบหน้าก็ทอสีที่นี่เขามีระดับบ่มเพาะสูงสุดและยังเป็นศิษย์หลักของหนึ่งในสำนักระดับหก จึงรู้ได้ทันทีว่าอาจารย์ลุงของสำนักต้นกำเนิดกำลังใช้เขตแดนเต๋า สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งขึ้นก็คืออีกฝ่ายไม่ได้จงใจทำขึ้นมาแต่เต่านั้นแฝงมาในคำพูดและการกระทำอย่างเป็นธรรมชาติขอบเขตนี้เหนือล้ำยิ่งกว่ากฎแห่งวาจา สำนักวิชาเต่ามุ่งเน้นคำว่าเต่าในความทรงจำของเฟิ่งเป่ยซ่านมีเพียงหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักที่มีเขตแดนเต๋าแบบนี้ ยามที่เขายืนอยู่ที่นี่เขาคือเต๋าเฟิ่งเป่ยซ่านก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวและคิดถึงคำพูดที่หัวหน้าผู้อาวุโสเคยบอกไว้เจ้าวังหลินเดินไปข้างๆโจไห่ที่กำลังสั่นงันงก มองลงมาราวกับกำลังมองดูมดแมลงร่างโจไห่ก็สั่นตอนที่เขามองดวงตาวังหลินโดยไม่รู้ตัวร่างกายกับสั่นเทาเขาเข้าไปในภาพมายาราวกับคนที่ทำร้ายเขาคือโรคและเขาเป็นเพียงแค่คนอ่อนแอในโลกใบนี้หัวใจก็เต้นอย่างบ้าคลั่งความคิดเริ่มสับสนไม่สามารถมองทะลุระดับบ่มเพาะคนตรงหน้าได้แต่วินาทีนั้นเขารู้สึกว่าไม่มีผู้อาวุโสคนไหนหรือเจ้าสำนักของตัวเองสามารถทำให้เขาหวาดกลัวแบบนี้ได้วังหลินก็ทอดสายตาและหันไปมองเจ้าอยู่แห่งสำนักรวมปีศาจเอ่ยถามว่าหรือจะเป็นเจ้า เจ้าอยู่เรียปากโดยไม่รู้ตัวเขามองโจไห่ที่กำลังสั่นและจากนั้นก็มองวังหลินสีหน้าท่าทีเปลี่ยนเป็นเคารพทันทีผู้น้อยเจ้าอยู่แห่งสำนักรวมปีศาจขอคารวะผู้อาวุโสเพื่อซ่อนความหวาดกลัวจากเจ้าอยู่คำนับฝ่ามืออย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าจ้องวังหลินหรือจะเป็นเจ้าเขาหันไปหาเฟิ่งเป่ยซ่าน เฟิ่งเป่ยซ่านนั้นก็คำนับและเอ่ยว่าผู้อาวุโสได้โปรดอภัยให้กับเราด้วยก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าหากหยุดเจ้าจากการทำร้ายศิษย์สำนักต้นกำเนิดของข้าเราต้องเจอผลที่ตามมา เหงื่อค่อยๆไหลบนหน้าผากเฟิ่งเป่ยซ่านเขาไม่กล้ามองวังหลินรู้สึกว่าหากคนผู้นี้โกรธเขาคงตายแน่ เฟิงไปซ่านกัดฟัน ก่อนจะตีหน้าอกตัวเองทีหนึ่งร่างกายสั่นกากเลือดออกมาสีหน้าซีดราวกับว่าวิญญาณนั้นได้รับบาดเจ็บเฟิงไปซ่านไม่ได้เช็ดเลือดและเอ่ยว่าเท่านี้ระงับความโกรธของผู้อาวุโสได้ไหมวังหลินสีหน้ายังคงเป็นธรรมชาติจากนั้นมองเจ้าอยู่ เจ้าอยู่ก็ยิ้มเมื่อเฟิงไปซ่านไม่กล้าไปร่วงเกินคนผู้นี้เขาจะกล้าได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่เห็นว่าคนผู้นี้โจมตีอย่างไรถึงทำให้โจไห่บาดเจ็บได้แม้อยากจะต่อต้านแค่ไหนก็คงไร้ประโยชน์ โจอยู่กัดฟันและยกแขนขวาตีหน้าอกตัวเองและกากเลือดได้โปรดอย่าโกรธกิ้วผู้อาวุโส ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ศิษย์ทั้งหมดของสำนักต้นกำเนิดถึงกับตื่นเต้นพวกเขามองวังหลินด้วยความเคารพหลีเซียงตงและคนอื่นก็ด้วย วังหลินเอ่ยว่าพวกเจ้าสามารถค้นหาต่อได้ ไม่จำเป็นเฟิงไปซ่านรีบพูดขึ้น ก่อนที่จะถูกวังลินขัดจังหวะ หลังจากค้นเสร็จแล้วจงรีบออกไปจากแผ่นดินโม่รั่วซะน้อมรับคำสั่งเฟิงไปซ่านก็ยิ้มเขารู้ว่าการกระทำของพวกเขาทำให้อาจารย์ลุงของสำนักต้นกำเนิดโกรธเข้าแล้วเหตุผลที่ฝ่ายไม่ฆ่าพวกเขาเพราะกังวลว่าจะเป็นปัญหากับหลายสำนัก หากอาจารย์รู้ว่าเราไปร่วงเกินเซียนเฒ่าที่มีเขตแดนเต่าคงหลีกเลี่ยงการลงโทษได้ยากยิ่งแม้แต่อาจารย์คงไม่สามารถต่อสู้กับเซียนทรงพลังเช่นนี้ได้คงไม่ต้องกล่าวถึงโจไห่ที่บาดเจ็บสาหัสเพียงแค่สะบัดมือ หากเขาต้องการฆ่าโจไห่โจไห่คงตายไปแล้ว เฟิงเป๋ซ่านนึกถึงสิ่งที่อาจารย์พูดไว้ก่อนเขาจะออกมาอาจารย์บอกไว้คราวหนึ่งว่ามีหลายคนสูงกว่าเขาและมีอสูรเฒ่าหลายคนซ่อนตัวอยู่ที่นี่มีอยู่ไม่กี่คนที่อาศัยอยู่ในสำนักระดับห้าสำนักระดับห้าหลายแห่งสืบทอดมานานหลายปีอาจจะมีคนเหลืออยู่แต่มีพลังอำนาจสั่นสะเทือนสวรรค์ แม้คนเหล่านี้จะไม่ได้มีชื่อเสียงแต่หากพบเจอเข้าต้องระวังให้มาก นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชี้แจงอย่างสุภาพและไม่ไปร่วงเกินถ้าเจอเซียนเฒ่าระหว่างการค้นหา เฟิงเป่ยซ่านจากไปด้วยความเคารพแต่หลังจากคิดเขาก็ค้นหาแผ่นดินโม่รั่วอย่างระมัดระวังพอไม่เจออะไรเราศิษย์ทั้งหมดจึงรวมตัวกันและจากไปโดยช่วยเหลือโจไห่ไปด้วย จนกระทั่งพวกเขาออกไปจากม่านพลังเฟิงเป่ยซ่านและโจอยู่ถึงได้ถอนหายใจอย่างโล่งใจ สำหรับโจไห่เขากลืนเม็ดยาไปและฟื้นพลังพอจะเหาะเองได้ เฟิงเป่ยซ่านเอ่ยว่าสหายโจโปรดลองอธิบายรายละเอียดว่าผู้อาวุโสคนนั้นโจมตีเจ้าได้ยังไงหลังจากเข้าไปในลานทิศใต้โจไห่คงหวาดกลัวในใจขณะคิดระดับบ่มเพาะผู้อาวุโสคนนั้นอย่างน้อยขั้นทลายสวรรค์ระดับกลางหรือสูงกว่าข้าไม่เห็นเขาโจมตีตอนที่ข้าเข้าไปในลานทิศใต้ข้ารู้สึกถึงพลังดั้งเดิมเหนือจินตนาการรวมกันไว้ในฝ่ามือและโจมตีใส่หน้าอกข้า เจ้าอยู่นั้นถามขึ้นโจมตีด้วยพิษหรือ โจไห่ส่ายหน้าผู้อาวุโสคนนั้นไม่มีท่าทีว่าจะใช้พิษโจมตีดังนั้นมันไม่น่าใช่นางเฒ่าพิษหรอกอีกทั้งนางไม่ได้แข็งแกร่งแบบนี้ด้วยข้ารอบตรวจสอบศิษย์สำนักต้นกำเนิดอย่างลับๆความน่าเกรงขามและบารมีไม่ใช่ของปลอมเขาเป็นอาจารย์ลุงของพวกนั้นจริงๆนั่นก็จริงหากคนผู้นั้นเกี่ยวข้องกับนางเฒ่าพิษจริงๆหรือรู้เกี่ยวกับหินหยกเขาคงไม่ต้องลงมือและซ่อนตัวไว้ซึ่งการทำแบบนั้นทำได้ง่ายๆเขาคงไม่ต้องทำร้ายโจไห่หรือทำให้เจ้าอยู่และข้าต้องโดนลงโทษเจ้าอยู่ก็พยักหน้าอาจารย์ลุงของสำนักต้นกำเนิดนั้นทรงพลังเกินไปแม้แต่ในเขตระดับหกเขาคงเป็นคนที่ทุกคนต้องระวังโชคดีที่เขาเพียงทำให้บาดเจ็บและไม่สังหารไม่เช่นนั้นล่ะก็ โจไห่เนี่ยคิดเงียบๆจิตใจเกิดความกลัวอย่างมากก่อนหน้านี้ตอนเรากำลังมาที่นี่เราเห็นคนจากสำนักเต่าม่วงกำลังมาทางนี้ดูเหมือนผู้นำของสำนักต้นกำเนิดจะมีข้อบาดหมางกัน รั่วหยุนคงคงจะเจอกับแผ่นเหล็กเข้าให้แล้วเขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่ช่างมันเถิดเราสามคนระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต ไปแผ่นดินอื่นดีกว่า การทำให้หัวหน้าผู้อาวุโสพอใจไม่ใช่เรื่องง่ายต้นกำเนิดของรั่วหยุนคงดูเหมือนลึกลับยิ่งเฟิงเป่ยซ่านนั้นก็ส่ายหน้าและหยุดเรื่องนั้น วังหลินถอนสายตากลับมาตอนที่โจมตีเขาคิดไว้ในใจแล้ว ตัวเขาเร่งรีบกลับจากดินแดนป่าแม้จะเปลี่ยนข้อครหาไปแล้วเขาก็ยังทิ้งเบาะแสบางอย่างเอาไว้ ตัวเขาไม่สามารถขจัดเบาะแสพวกนั้นออกไปได้และไม่มีเวลามากพอสิ่งสำคัญกว่าคือยิ่งเขาพยายามขจัดไปมากเท่าไหร่ยิ่งทิ้งเบาะแสไว้มากขึ้นเท่านั้นสิ่งสำคัญสุดตอนนี้คือยกระดับการบ่มเพาะให้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้ หากข้าถูกพบเจอคงต้องเดินทางไปที่แดนสวรรค์วายุ จากความทรงจำของนางเฒ่าผิดและบันทึกของสำนักต้นกำเนิดเขาศึกษามาว่าเมื่อแดนสวรรค์วายุถูกเปิดขึ้นทางเข้ามันอยู่ในทิศเหนือของเขตระดับแปดแต่ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเข้าไปลึกเกินพวกเขาเก็บสมบัติบางส่วนตรงชายขอบเท่านั้นแดนสวรรค์วายุเป็นไพ่ตายในการฆ่าต้าเซิน ตัววังหลินนั้นปรากฏความเยือกเย็นเหตุผลที่เขาใช้ความพยายามไปกับวิชากายพันธุ์ในความทรงจำของนางเฒ่าและพยายามลองเสี่ยงดูก็เพราะเมื่อมันสำเร็จโอกาสรอดในแดนสวรรค์วายุก็จะเพิ่มขึ้นสูงมาก ตัววังหลินวางเขตอาคมมากขึ้นตรงสถานที่ที่เขาทำการทดลองจึงไม่มีใครหาเจอได้เว้นแต่จะมีคนที่มีวิชาเขตอาคมมากกว่าวังหลินอีกทั้งเขาแค่คิดคราวเดียวก็ทำลายทุกอย่างข้างในได้แล้วจึงไม่กลัวว่าจะมีคนอื่นหาเจอโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ